หากถามหาเซรามิกเนื้อดีก็ต้องมีดินขาว ทรัพย์ในดินจากหาดส้มแป้นเมืองระนองเป็นองค์ประกอบ ดินขาวหรือเกาลินยังมีคุณค่าต่อคนทำงานหัตถศิลป์ เมื่อคุณสมบัติจากเนื้อดินสามารถแปลเป็นงานศิลป์บนผืนผ้า ดินขาวนำมาผสมกับสารที่มีคุณสมบัติกัดสีเช่นคอลีน ด่างทับทิม เมื่อใช้พู่กันแต่งแต้มลวดลาย ก็คล้ายรูปแบบการทำงานบาติกเพราะใช้วิธีคิดเดียวกับการเขียนเทียนคือการกั้นสีให้เกิดลาย ซึ่งเป็นเทคนิคที่อาจารย์หมูดำรงศักดิ์ฝอยทองสร้างสรรค์ขึ้น แทนการใช้เทียนเขียนแบบดั้งเดิม ช่วยย่นระยะเวลาและลดต้นทุน โดยการใช้ดินขาวอย่างเอื้อกับสภาพอากาศท้องถิ่น ยิ่งกว่านั้นคือได้ชิ้นงานที่บอกเล่าเรื่องราวเมืองระนอง
ว่าฝนตกหนักๆผมก็ย้อมคามแล้วก็ใช้ดินขาวกัด เพราะจะใช้เทียนมันจะใช้ยากหน่อยเพราะฝนมันตกความชื้นมันสูงเทียนมันจะลดคุณภาพลงคุณสมบัติของดินขาวมันใกล้เคียงกับพวกนี้เราก็เอามาใช้เลยเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของระนองด้วยเป็นวัตถุดิบที่ เจอมากที่สุดในประเทศก็อยู่ที่ระนองแล้วก็ดินขาวตัวนี้ก็จะเอาไปทำเซรามิก ซึ่งเขาจะมีการทำเหมืองแร่เหมืองดินขาวซึ่งเขาแปรรูปมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นผมไปซื้ออยู่กิโลละ5 บาท ใช่แต่ต้นทุนของเทียนคือกิโลหนึ่งเมื่อก่อนก็120แต่เทียนการที่เอามาใช้ต้องทำให้ร้อนอุณหภูมิ160แล้วก็สิ้นเปลืองค่าแก๊สอีก แล้วอย่างที่สองคือกระบวนการสาธิตอะไรจะยุ่งยาก
คุณผู้ชมคะเทคนิคบาติกดินขาวของอาจารย์หมูต้องเรียกว่าเป็นงานฟรีสไตล์จริงๆนะคะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ล้างน้ำไปแล้วรอบนึงผ้าเปียกๆเนี่ยเราสามารถสะบัดสีได้อีกรอบนึงด้วยนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะว่าแตนจะทำเสียเพราะอาจารย์หมูบอกไว้แล้วว่า อันนี้สามารถที่จะไปตกแต่งเพิ่มเติมได้อีกหลายเทคนิคเลย ไม่ว่าจะพิมพ์บล็อกไม้หรือว่าย้อมสีอีกชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของศิลปินเลยละค่ะ สวยไหมเนี่ย <laughs> สะบัดไปถึงบ้านโน้น
นี่จุ่ม2-3 ที
การผันเส้นทางจากครอบครัวชาวประมงสู่การเป็นศิลปินที่ใช้ผืนผ้าเป็นสื่อในนามระนองบาติกมากว่า 10 ปี จนได้ชื่อว่าเป็นช่างที่เล่นสีได้อย่างสนุก หากจุดเด่นสำคัญคือการสร้างลวดลาย จนได้รับเลือกให้เป็นผู้ออกแบบลายผ้าประจำจังหวัด
นี่คือลายอินทนิลสินแร่นองนะ อันนี้คือเม็ดแร่เกิดจากแร่ดีบุก สัญลักษณ์เชิง อันนี้คือ เป็นลายดอกอินทนิลเพราะต้นอินทนิลเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดระนอง ซึ่งรอเรือนี้ก็หมายถึงระนองตรงตัวก็ได้ แต่ถ้าเราต่อยอดคือราบรื่น รุ่งเรือง ร่ำรวย เป็นอักษรมงคลครับ ส่วนตัวนี้คือประแจจีน ประแจจีนนี่คือแทนน้ำกับแทนลม เพราะระนองติดทะเล น้ำกับลม มีความสำคัญมาก แล้วก็เป็นวัฒนธรรมจีน ส่วนลายนี้เป็นลายที่ผมออกแบบใหม่ เป็นลายดอกมังเค ซึ่งจะขึ้นตามป่าชายเลนป่าพุเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์ เด็กๆเราก็จะไปเล่นตอนนี้มันจะมีเมล็ดที่เอามาเคี้ยวอะไร ปากก็จะดำๆหน่อย เหมือนดีหมึกนะครับ ทีนี้เราแบบรูปทรงเพื่อให้กลมกลืนกับลวดลาย ส่วนนี้เขาเรียกลายเชิง ครับลายเชิงก็คือ อันนี้จะเป็นปาลังปาลังนี่จะเป็นลวดลายที่สำหรับขุนนางชั้นผู้ใหญ่ หรือว่ากษัตริย์ของอินโดสมัยโบราณ แต่สมัยนี้ ใช้ได้แล้ว
ลายใหม่อินทนิลสินแร่นองแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมท้องถิ่นหลากหลาย เป็นอีกชิ้นงานได้รับความนิยม ส่งต่อให้ช่างบาติกตำบลบางริ้นทำงานร่วมกับคนทำผ้าอีกหลายชุมชน ทั้งกลุ่มปักลูกปัด กลุ่มตัดชุดราตรี เพิ่มความหรูหราด้วยงานปักเลื่อม เปลี่ยนผ้าผืนงามเป็นชุดสวยในโอกาสสำคัญ
พอมีวัฒนธรรมจีนฝรั่งมาเนี่ยจะเป็นบ้านปูน ก็เป็นสไตล์เรียก ชิโนโปรตุกีส ซึ่งการแต่งกายจะเป็นอะไรยับหยาบ้าบาจะเป็นมาลายูผสมฝรั่งผสมจีน ซึ่งระนองก็ได้อิทธิพลอย่างนี้จากสิ่งก่อสร้าง จากลวดลายกระเบื้อง จากลวดลายฝาผนัง แล้วก็บางสิ่งบางอย่างคือผมได้ลวดลายมาจากเครื่องแต่งกาย ซึ่งจะเป็นการผูกเชือกอะไรอย่างนี้มัดเชือก เมื่อก่อนอาจจะเป็นพวกเปียพวงกุญแจหรือว่า เครื่องประดับเล็กๆน้อยๆบนเสื้อผ้า
ข้อดีที่ทำได้ตั้งแต่ต้นทางคือการออกแบบไปถึงการแกะบล็อกไม้และบล็อกโลหะทำให้กลุ่มระนองบาติกคิดและลงมือทำลวดลายแปลกใหม่ได้เสมอ จากนี้หวังต่อยอดทั้งในเชิงปริมาณ หลังการท่องเที่ยวกลับมาคึกคัก ด้วยการจัดเวิร์กช็อปทำบาติกสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยว และสำคัญคือการสร้างสรรค์งานบาติกอย่างมีคุณภาพ ประทับรอยความงามจากธรรมชาติและวิถีผู้คนลงผืนผ้า อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน